NASA ก็พาเธอกลับมาไม่ได้ ไม่ใช่เพราะใครไปกับเขา แต่เป็นเพราะว่ายานอวกาศเหล่านี้กำลังเดินทางออกจากระบบสุริยะไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ จักรวาลแห่งนี้นั้นกว้างใหญ่ไพศาล และเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ให้เราออกไปสำรวจ รวมถึงปริศนาต่างๆ ที่รอให้ถูกค้นพบ ซึ่งมนุษย์เรานั้นเพิ่งได้เริ่มส่งยานอวกาศ ออกสำรวจเอกภพได้ในช่วงเวลาไม่ถึง 70 ปีเท่านั้นเอง แถมภารกิจส่วนมากยังเป็นการโคจรอยู่รอบโลกของเราอีกด้วย แม้ว่าปัจจุบันเราจะมีกล้องโทรทัศน์ที่มองย้อนไปในกาลเวลา ถ่ายภาพ galaxy แห่งแรก ดาวฤกษ์ดวงแรกของเอกภพขึ้นมาได้ แต่จนถึงวินาทีนี้เรายังมียานอวกาศอยู่เพียงแค่ 5 ลำเท่านั้น ที่เดินทางออกไปด้วยความเร็วมากเพียงพอ ที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการ จากวงโคจรรอบระบบสุริยะไปตลอดกาล และในวันนี้ครับ เราจะไปทำความรู้จักกับ 5 ภารกิจที่อยู่บนเส้นทาง การเดินทางออกนอกระบบสุริยะไปตลอดกาลกัน ยานอวกาศลำแรกก็คือภารกิจ Pioneer 10 ที่ได้ออกเดินทางจากโลกของเราเมื่อวันที่ 2 มีนาคม คศ 1972 เพื่อเป็นภารกิจแรกที่เดินทางออกไปสำรวจดาวเคราะห์ชั้นนอกของระบบสุริยะ นี่คือยานอวกาศที่ออกเดินทางจากโลกของเรา ตั้งแต่สมัยที่โครงการอพอลโลยังมีอยู่ ในตอนนั้นนะครับ ภารกิจอพอลโล 17 ยังไม่ได้ออกเดินทางจากโลกของเรา เพื่อมุ่งหน้าไปสำรวจบนพื้นผิวของดวงจันทร์ โดยเป้าหมายของภารกิจ Pioneer 10 นะครับ คือการออกเดินทางไปบุกเบิกตามคำแปลของชื่อของมันเลย ด้วยการเดินทางผ่านแถบดาวเคราะห์น้อย ไปบินผ่านดาวพฤหัสในระยะที่ใกล้ชิด เพื่อกรุยทางให้ภารกิจในภายหลังนะครับ สามารถออกเดินทางไปบินผ่านตามเป้าหมายที่ถูกวางไว้ได้ Pioneer 10 ออกเดินทางไปบินผ่านดาวพฤหัสได้สำเร็จ ในวันที่ 4 ธันวาคม คศ 1973 ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่มนุษยชาติได้เห็นภาพถ่ายของดาวพฤหัสอย่างใกล้ชิด และณจุดนั้นเนี่ยอันที่จริงภารกิจของ Pioneer 10 ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันถูกวางแผนให้ทำงานได้เพียงแค่ 21 เดือนเท่านั้น แต่ตัวยานก็ได้รับการต่อขยายอายุภารกิจ ด้วยการส่งไปบินเฉียดผ่านใกล้กับดาวพฤหัส และเร่งความเร็วใช้แรงโน้มถ่วงอันมหาศาลเนี่ยครับเหวี่ยงให้ยานเดินทางไปด้วยความเร็วมากพอ จะหลุดพ้นออกจากระบบสุริยะไปได้ตลอดกาล ด้วยความเร็วนะตอนเฉียดใกล้ที่มากกว่า 37 กิโลเมตรต่อวินาทีด้วยกัน Pioneer 10 ทำงานได้นานกว่า 30 ปี และส่งสัญญาณสุดท้ายกลับมาถึงโลกของเรา เมื่อวันที่ 23 มกราคม คศ 2003 ในขณะที่ตัวยานนะครับ อยู่ห่างจากโลกของเราไปราว 12,230 ล้านกิโลเมตรด้วยกัน Pioneer 10 เคยครองสถิติการเป็นยานอวกาศที่อยู่ไกลจากโลกมากที่สุด ก่อนที่จะถูกยาน Voyager 1 แซงหน้าไปด้วยความเร็วที่มากกว่ากันประมาณ 150 ล้านกิโลเมตรต่อปี โดยแซงหน้าไปเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ คศ 1998 ที่ผ่านมานี่เอง ภารกิจถัดมานะครับก็คือยาน Pioneer 11 ยานสำรองสำหรับภารกิจ Pioneer 10 ที่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นบินออกเดินทางตามไปเนี่ยเมื่อวันที่ 5 เมษายน คศ 1973 ภารกิจหลักๆของ Pioneer 11 นะครับคือการเดินทางตามไปบินเฉียดผ่านดาวพฤหัสและมุ่งหน้าออกสู่ดาวเสาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์นะครับได้ทราบแล้วว่าดาวเคราะห์เหล่านี้เนี่ยสามารถบินผ่านในระยะใกล้ได้ ยานไพโอเนียร์ 11 นะครับเลยได้รับอนุญาตให้บินผ่านดาวพฤหัสด้วยระยะห่างราว 42,500 กิโลเมตรเท่านั้น นั่นใกล้กว่าระยะห่างของไพโอเนียร์ 10 ถึง 3 เท่าด้วยกัน โดยตัวยานได้บินผ่านดาวพฤหัสในวันที่ 3 ธันวาคม คศ 1974 และใช้แรงเหวี่ยงจากดาวพฤหัสเนี่ยครับส่งให้ยานออกเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ดาวเสาร์ซึ่งตัวยานเนี่ยครับได้เดินทางไปบินเฉียดผ่านในวันที่ 1 กันยายน คศ 1979 การเฉียดผ่านดาวเสาร์เนี่ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจไม่น้อย เพราะภารกิจ Pioneer 11 เนี่ยได้ถูกส่งไปเสี่ยงตายแทนที่ Voyager 1 และ 2 นะครับ เพราะว่าในตอนนั้นเราไม่มั่นใจว่าวงแหวนของดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อตัวยานอวกาศหรือไม่ ตัวฝุ่นและอนุภาคต่างๆเนี่ยจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนดังนั้นยาน Pioneer 11 จะถูกส่งไปบินเฉียดใกล้กับแถบวงแหวนดาวเสาร์เพื่อดูว่ายานสามารถรอดพ้นไปได้หรือไม่ ถ้ามีปัญหาปุ๊บภารกิจที่ตามมาอย่าง Voyager 1 และ Voyager 2 จะได้ปรับรูปแบบการเดินทางได้ทันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าภารกิจ Pioneer 11 สามารถเดินทางผ่านไปได้อย่างปลอดภัย และเดินทางมุ่งหน้าออกจากระบบสุริยะของเราในทิศตรงกันข้ามกับภารกิจของ Pioneer 10 โดยมุ่งหน้าไปยังทิศใจกลางของทางช้างเผือกนั่นเอง โดยตัวยานเนี่ยยังคงทำงานได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน คศ 1995 หรือเวลานานกว่า 22 ปีนะครับที่ตัวยานได้ส่งสัญญาณสุดท้ายกลับโลกของเราในขณะอยู่ห่างออกไปประมาณ 6,597 ล้านกิโลเมตรด้วยกันและนับจากวันนั้นครับทั้งยาน Pioneer 10 และ Pioneer 11 ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยานผีที่จะลอยล่องอยู่ในอวกาศด้วยความมืดมิดและเงียบสงบไปชั่วนิจนิรันดร์ ภารกิจถัดมานะครับก็คือ Voyager 1 ยานอวกาศที่แทบทำลายทุกสถิติการสำรวจอวกาศเลย และถือเป็นภารกิจแรกเป็นสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นชิ้นแรกเลยนะครับที่ได้เดินทางออกสู่พื้นที่ช่องว่างระหว่างดาวฤกษ์หรือก็คือ Interstellar Space นั่นเอง นั่นคือพื้นที่ที่อยู่นอกขอบเขตอิทธิพลของลมสุริยะที่พัดออกจากดวงอาทิตย์ของเรา โดยตัวยานเนี่ยครับสามารถเข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวได้ ตั้งแต่ปีคศ 2012 ที่ผ่านมา โดยภารกิจของ Voyager 1 นะครับออกเดินทางจากโลกของเราเมื่อวันที่ 5 กันยายน คศ 1977 และเดินทางมุ่งหน้าไปบินผ่านดาวพฤหัสเมื่อวันที่ 5 มีนาคม คศ 1979 ที่ผ่านมา Voyager 1 เป็นภารกิจแรกที่ได้ค้นพบการปะทุของภูเขาไฟบนดวงจันทร์ Io เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มนุษย์เราได้ค้นพบการปะทุของภูเขาไฟบนดาวดวงอื่นนอกเหนือจากโลกของเรา และตัวยานได้เดินทางไปบินผ่านดาวเสาร์ในวันที่ 12 พฤศจิกายน คศ 1980 โดยถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีการบินโฉบผ่านดวงจันทร์ไททันในระยะใกล้ จนนำไปสู่การค้นพบหลักฐานของทะเลสาบบนพื้นผิวของดาวอีกด้วย ดวงจันทร์ไททันนะครับถือเป็นเป้าหมายที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ถึงขั้นที่ว่าหากภารกิจ Voyager 1 ไม่สามารถเดินทางไปบินผ่านได้ ตัว Voyager 2 นะครับถูกปรับภารกิจให้เดินทางมาบินโฉบผ่านดาวดวงนี้แทน และการเปลี่ยนเป้าหมายของภารกิจ Voyager 1 นะครับก็ได้ทำให้ตัวยานเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปบินผ่านดาวพลูโตได้ เพราะว่าการบินโฉบผ่านดวงจันทร์ไททันเนี่ยแปลว่าทิศของยานนะครับจะมุดลงใต้เมื่อเทียบกับระนาบของสุริยะวิถี และทำให้ภารกิจ Voyager 1 มุ่งหน้าออกจากระบบสุริยะไปตลอดกาล ซึ่งจากจุดนั้นนะครับยานก็ได้เดินทางด้วยความเร็วที่มากกว่า 523 ล้านกิโลเมตรต่อปี และได้หันกล้องบนตัวยานนะครับกลับมาถ่ายภาพโลกของเราเมื่อวันที่ 14 กันยายน คศ 1990 ซึ่งถือเป็นภาพถ่ายโลกจากมุมไกลที่สุดของจักรวาล และเป็นภาพถ่ายสุดท้ายจากตระกูลยาน Voyager เพราะว่าหลังจากนั้นนะครับยานต้องประหยัดพลังงานและปิดกล้องไปตลอดกาล ในตอนนี้นะครับภารกิจ Voyager 1 ยังคงติดต่อกลับโลกได้ตามปกติ จากระยะห่างที่ไกลกว่า 24,300 ล้านกิโลเมตร หรือต้องใช้เวลาในการส่งสัญญาณกลับโลกเนี่ยมากกว่า 22 ชั่วโมงและ 30 นาทีด้วยกัน ซึ่งทีมภารกิจบนโลกของเรานะครับก็ต้องคอยยืดอายุและทนุถนอม ยานอวกาศที่มีอายุมากกว่า 46 ปีเนี่ยให้ทำงานไม่ได้นานตราบนานที่สุดอีกด้วย ถัดมาคือยานอวกาศลำที่ 4 ที่กำลังเดินทางมุ่งหน้าออกจากระบบสุริยะของเรา นั่นก็คือภารกิจ Voyager 2 นั่นเอง โดย Voyager 2 นะครับออกเดินทางจากโลกของเราเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม คศ 1977 ใช่ครับภารกิจ Voyager 2 เดินทางออกจากโลกก่อน Voyager 1 แต่นี่ไม่ใช่การตั้งชื่อที่ผิดพลาดของ NASA นะครับ พวกเขาเนี่ยได้ตั้งชื่อภารกิจโครงการ Voyager ตามลำดับการเดินทางไปถึงดาวพฤหัสนั่นเอง เพราะถึงแม้ว่าภารกิจ Voyager 2 จะถูกส่งเข้าสู่วงโคจรที่เดินทางไปช้ากว่า Voyager 1 แต่วงโคจรดังกล่าวนะครับทำให้ตัวยานเนี่ยสามารถทำการ Grand Tour โดยอาศัยการเรียงตัวของดาวเคราะห์ชั้นนอกนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในทุกๆ 175 ปีด้วยกัน ให้ยานสามารถออกเดินทางจากโลกในครั้งเดียว และมุ่งหน้าไปสำรวจได้ทั้งดาวพฤหัส ดาวเสาร์ยูเรนัส และเนปจูนด้วยกัน Voyager 2 นะครับได้เดินทางไปบินผ่านดาวพฤหัสเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม คศ 1979 และตามด้วยการบินโฉบผ่านดาวเสาร์ในวันที่ 26 สิงหาคม คศ 1981 ซึ่งหลังจากการเดินทางตามไปสำรวจ 2 ดาวเคราะห์ก๊าซในระบบสุริยะของเราแล้วนะครับ นี่คือการมุ่งหน้าออกสู่พื้นที่ที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน การสำรวจทั้งดาวยูเรนัสและเนปจูนนั่นเอง Voyager 2 ใช้เวลาอีกประมาณ 5 ปีด้วยกัน เพื่อเดินทางไปบินผ่านดาวยูเรนัสในวันที่ 24 มกราคม คศ 1986 ซึ่งในตรงนั้นนะครับ ตัวยานได้ค้นพบดวงจันทร์บริวารเพิ่มอีก 10 ดวง จากการเข้าไปโฉบผ่านดาวเคราะห์ดวงที่ 7 อย่างใกล้ชิดเป็นครั้งแรก หลังจากบินผ่านดาวยูเรนัสไปแล้วนะครับ Voyager 2 ก็ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ 3 ปี เพื่อเดินทางไปบินโฉบผ่านดาวเนปจูน ในวันที่ 25 สิงหาคม คศ 1989 โดยตัวยานเนี่ยเข้าไปใกล้สุดที่ระยะห่างเพียงแค่ 4,800 กิโลเมตร จากชั้นผิวเมฆเท่านั้น นั่นคือการโฉบผ่านที่ใกล้ที่สุดจากทุกภารกิจที่เคยมีมาเลย และได้มีการค้นพบจุดดำใหญ่บนดาวเนปจูนกับดวงจันทร์บริวารเพิ่มเติมอีกมากมาย หลังจากที่ยานเดินทางผ่านดาวเนปจูนไปแล้วนะครับ นั่นก็คือการสิ้นสุดภารกิจ Grand Tour อย่างเป็นทางการ ที่กินระยะเวลานานกว่า 12 ปีด้วยกัน กับการสำรวจทั้งดาวพฤหัสเสาร์ยูเรนัสและเนปจูน ซึ่ง Voyager 2 นะครับ ก็กลายเป็นยานอวกาศลำที่ 2 ที่เดินทางเข้าสู่พื้นที่ช่องว่างระหว่างดวงดาว โดยตัวยานเนี่ยสามารถเข้าสู่พื้นที่ดังกล่าวในช่วงวันที่ 5 พฤศจิกายน คศ 2018 และปัจจุบันนะครับก็ยังมีการติดต่อกับโลกอยู่ตามปกติ แม้ว่าตัวยานเนี่ยจะอยู่ห่างไกลออกไปมากกว่า 22,000 ล้านกิโลเมตรด้วยกัน และแน่นอนครับว่าจากภารกิจทั้งหมด ในตอนนั้นเนี่ยยังมีแค่ดาวพลูโตอีกดวงเดียว ที่ยังไม่ได้รับการสำรวจ และนั่นได้นำมาสู่ภารกิจสุดท้ายของเรานะครับ นั่นก็คือยาน New Horizons นั่นเอง ที่ออกเดินทางจากโลกของเรา เมื่อวันที่ 19 มกราคม คศ 2006 ด้วยเป้าหมายในตอนนั้นนะครับ คือการไปสำรวจดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าพลูโต แต่ความพีคของภารกิจนี้นะครับ คือถึงแม้ว่า New Horizons จะออกเดินทางจากโลกของเรา ในตอนที่ดาวพลูโตมีสถานะเป็นดาวเคราะห์ แต่ตัวภารกิจของ New Horizons นะครับได้เดินทางไปถึงดาวพลูโต ณ ตอนที่มันถูกลดขั้นลดสถานะ เหลือเป็นเพียงแค่ดาวเคราะห์แคระแล้วเท่านั้น New Horizons นะครับได้ไปบินผ่านดาวพฤหัสก่อน เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ คศ 2007 เพื่อใช้แรงเหวี่ยงจากดาวพฤหัสนะครับช่วยเร่งความเร็ว ให้ยานประหยัดเวลาในการเดินทางไปถึงดาวพลูโตเนี่ยลงไปได้ถึง 3 ปีด้วยกัน ก่อนที่ภารกิจ New Horizons นะครับจะเดินทางไปบินผ่านดาวพลูโต เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม คศ 2015 ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่มนุษย์ได้เห็นภาพถ่ายของดาวพลูโตอย่างคมชัด และก็ได้มีการศึกษาลักษณะทางภูมิประเทศของดาวพลูโตอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกด้วย หลังจากโฉบผ่านดาวพลูโตไปอย่างรวดเร็วแล้วนะครับ New Horizons เนี่ยยังได้มุ่งหน้าออกไปสำรวจวัตถุในแถบไคเปอร์ อย่าง 2014 MU69 หรือวัตถุที่มีชื่อว่า Arrokoth นะฮะ ซึ่งถือเป็นภารกิจที่ได้เดินทางไปสำรวจวัตถุที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย และในปัจจุบันนะครับก็ยังมีเพียงแค่ภารกิจของ New Horizons เท่านั้นที่ยังมีโอกาสทำลายสถิติดังกล่าว เพราะว่ายานยังคงทำงานได้อยู่ และยังคงเสาะหาเป้าหมายต่างๆในแถบไคเปอร์ เพื่อดูนะครับว่าจะมีวัตถุพ้นดาวเนปจูนดวงไหน ที่ตัวยานเนี่ยสามารถไปบินผ่านอย่างใกล้ชิดได้ ในปัจจุบันนะครับตัวยานเนี่ยอยู่ห่างจากโลกของเราไปประมาณ 8,600 ล้านกิโลเมตร และยังคงศึกษาและส่งข้อมูลกับโลกของเราจากมุมไกลของระบบสุริยะจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทั้ง 5 ภารกิจนะครับได้เดินทางออกจากโลกของเรา และมีความเร็วในปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 11 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งนั่นก็คือถ้าหากไม่มีอะไรที่ผิดธรรมชาติไปจากนี้นะครับ ยานทั้ง 5 จะมีความเร็วมากเพียงพอ ที่จะไม่เดินทางย้อนกลับเข้ามา ที่จะไม่กลับเข้าสู่วงโคจรรอบระบบสุริยะของเราได้อีกทำให้ยานอวกาศทุกลำนะครับ จะทำหน้าที่เหมือนเป็นทูตตัวแทนจากโลกใบนี้ เปรียบเสมือนกับข้อความในขวดน้ำที่กำลังลอยล่องออกไปในสายธารแห่งดวงดาว อันกว้างใหญ่และมืดมิด และความพิเศษนะครับคือภารกิจอย่าง Pioneer 10 และ Pioneer 11 ได้มีการนำแผ่นป้ายทองคำอันแสดงให้เห็นลักษณะของมนุษย์ พร้อมกับการบอกตำแหน่งโลกของเราในระบบสุริยะด้วยนะครับ เผื่อว่ามีชีวิตทรงภูมิที่เข้าใจข้อความดังกล่าว และต้องการเดินทางมาติดต่อกับโลกของเรา เช่นกันกับภารกิจอย่าง Voyager 1 และ Voyager 2 ที่ได้มีการนำแผ่นเสียงทองคำซึ่งรวมทั้งภาพถ่าย เสียงเพลงและคำทักทายจาก 55 ภาษาทั่วโลก รวมถึงภาษาไทยของเรา เดินทางออกจากระบบสุริยะไปตลอดกาลเช่นกัน และสำหรับภารกิจ New Horizons นะครับ มีการนำชื่อมนุษย์มากกว่า 434,738 คนจากทั่วโลก ใส่แผ่นซีดีออกเดินทางไปบินผ่านดาวพลูโต เช่นกันกับอัฐิของคุณไคลทอมบอร์ดผู้ค้นพบดาวพลูโตนะครับที่ได้ร่วมเดินทางไปบินผ่านอดีตดาวเคราะห์ที่เขาได้ค้นพบจากพื้นโลกด้วยตนเอง ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็คือภารกิจ New Horizons นั้น ไม่มีการนำคำทักทายส่งไปหาชีวิตนอกโลกแต่อย่างไร และในปัจจุบันนะครับมีเพียงแค่ยาน Voyager 1 และ 2 ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าภารกิจทั้งสองเนี่ยเดินทางออกจากเขตอิทธิพลของลมสุริยะของดวงอาทิตย์ไปแล้ว แต่ตัวยานเนี่ยยังอยู่ในเขต Interstellar Space หรือช่องว่างระหว่างดาวฤกษ์เท่านั้น ถ้าจะออกจากระบบสุริยะตามคำนิยามจริงๆเนี่ยยานได้เดินทางผ่านแถบหมู่เมฆออสไปก่อน โดยภารกิจอย่าง Voyager 1 นะครับต้องใช้เวลาอีกมากกว่า 300 ปี เพื่อเดินทางผ่านเข้าสู่เขตหมู่เมฆออสและใช้เวลาอีกมากกว่า 30,000 ปีด้วยกัน เพื่อเดินทางผ่านพ้นจากจุดดังกล่าว ออกจากพรมแดนสุดท้ายของระบบสุริยะ และออกสู่ส่วนหนึ่งของ galaxy ทางช้างเผือก นอกขอบเขตของระบบสุริยะอย่างแท้จริง แต่ถึงกระนั้นนะครับ ยานอวกาศทั้ง 5 ลำ ก็ยังเปรียบเสมือนผู้บุกเบิกยุคแรกของการสำรวจจักรวาล ที่จะปูทางให้ยานอวกาศรุ่นใหม่ ที่จะเดินทางไปได้ไกลกว่าเดิม ใช้เวลาได้น้อยกว่าเดิม และค้นพบอะไรได้มากกว่าเดิมเนี่ยได้ออกเดินทางตามรอยออกสู่เอกภพที่กว้างใหญ่ในอนาคตหลังจากนี้นะครับ และจนกว่าจะถึงวันนั้น นี่ก็คือเรื่องราวของ 5 ยานอวกาศ ที่แม้แต่ NASA ก็ยังไม่สามารถพากลับมาโลกได้ เพราะว่ายานอวกาศทั้งหมดนะครับกำลังเดินทางออกจากระบบสุริยะของเรา สู่ดินแดนที่ไม่เคยมีสิ่งประดิษฐ์ใดของมนุษยชาติ ได้เคยเดินทางไปถึงมาก่อน คุณผู้ชมอยากทราบเรื่องราวไหนเป็นคอนเทนต์ถัดไป สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์นี้ และอย่าลืมกดติดตามช่อง KornKT เพื่อไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารอวกาศที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ผม KornKT ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ